สามก็มาใบที่สี่มาแล้วใบที่ห้าแล้วค่ะใบที่หกมาใบที่เจ็ดใบที่แปดเรียบร้อย คุณผมจะรีบไปไหนคะคุณยายรับเลขไม่ทันแล้วนะคะ ประคองมาแล้วนะคุณว่าตอนที่ไม่ได้มีการแข่งขันลงร่างมาประคับประคองมาแล้วเก่งเลยจะลูกแต่ตัวดังลงนะจ๊ะเพื่อจะคุณตัวประคับประคองเลยในรุ่นยาแล้วก็ตามขึ้นมา เชื่อไม่ไม่ร่วง
เกือบทุกชนิดนะครับที่เราเลี้ยงดูแลเขานะครับเลี้ยงอาหารของสัตว์ในรูปแบบของโต๊ะจีนครับผมครับ ทีละสิบตัวเลย โอ้ลงไปกินในน้ำเลยโอ้ โอ้ ไม่ต้องรีบลงไปไม่ไม่ต้องรีบ โอ้โห โอ้โห โอ้ไม่กินน้ำเลย โอ้โหมีความสุขเลย เห็นนะครับนานๆเขาจะได้ กินแบบอร่อยแบบกินใต้น้ำของเขาแบบธรรมชาติจริงๆนะครับ ปกติเขามีปลาเป็นนะครับ แต่วันนี้ถึงจะตายแล้วก็ขอเอาไปคืนในน้ำด้วย โอ้โห เรียบร้อยนะครับการเลี้ยงโต๊ะจีนของน้ำสำหรับคุณจีนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับการ
ผู้ในการสนับสนุนใจดีมากมีอ่างเปาแจกทุกท่านทุกคนที่มาร่วมตามตัวของเราใครจะโยกได้เร็วกว่ากัน นั่งมาแล้วหลังจบการแสดงค่ะสามารถร่วมสัมผัสจับไม้จับมือถ่ายรูปกับน้องนีโอได้นะคะ
อ่าแจกเลยครับ
ท่านผอมองกล้องนิดนึงครับ พอมองกล้องนิดนึงเล็กนะลูก ตัวเล็กนะครับ
ไม่ได้ ได้อยู่
ได้แล้ว
ได้เขาอยู่
เอาใครยังไม่ได้ขนมผมแจกเลยเอาขนมลูกมาเอาขนมนะครับ
เอาเลยครับ